ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะคนเราทุกคนนะคะไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่เคยทำผิดไม่เคยทำพลาดทุกคนในชีวิตจะผิดมากหรือผิดน้อยจะพลาดมากหรือจะพลาดน้อยผิดแล้วแก้ไขได้หรือเปล่าพลาดแล้วลุกขึ้นมาได้ไหมนะคะชีวิตคนเราแต่ละคนเนี่ย ใครๆก็บอกว่าโอ้ยสุดแต่พรหมลิขิตดิฉันว่าบุญลิขิตกรรมลิขิตน่าจะใช่กว่ากรรมลิขิตก็คือทำอย่างไรได้อย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะหลงทางไป หลงผิดไปแล้วกลับตัวมาได้เนี่ยก็จะสามารถเป็นคนดีแล้วก็เป็นที่ยอมรับได้วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะคุณเอนก แก้วผาค่ะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลประชาบดีในปีนี้ในสาขาของคนสู้ชีวิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้องถามว่าชื่อตอนวันนี้บอกผิดเป็นครูเคยทำอะไรผิดมาคะ
โอ้โห ก็ ใช้ชีวิตอยู่กับวงการยาเสพติดแล้วก็นักเลงครับ
อ๋อนักเลงเราตัวเล็กๆเงี้ยดูหน้าตาจืดๆนี่เป็นนักเลงเหรอคะปกตินักเลงจะต้องดูแบบกำยำสักยันต์เต็มตัวตัวดำๆใหญ่ๆไม่ใช่เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ไม่เลยครับ
เรานี่เป็นทั้งนักเลงทั้งยาเสพติดตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณอายุ 13 ปีครับ
13แล้วตอนนั้นเรียนหนังสือไหมคะ
อยู่ม.1 เทอม2ครับ
บ้านอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
กรุงเทพครับอยู่ที่บางพลัด
บางพลัดซึ่งแถวนั้นมันเป็นดงยาเสพติดหรือไม่ใช่เราเป็นหัวหน้าเอง
ก็แต่ก่อนก็ถือว่าเป็นดงเหมือนกันครับ
อ๋อก็คือจะมีเด็กเกเร
ใช่ครับ
เด็กเสพยา
ครับ
แล้วไม่เรียนม.1 เรียนจบไหมคะม.1
ม.ต้นเรียนไม่จบครับ
แล้วเราเอาเพราะเพื่อนชวนหรือไม่ใช่หรือเป็นเพราะว่าเรามีปัญหาทางบ้านครอบครัวแตกแยกหรือเป็นเพราะ เรามีความกลุ้มใจมีความทุกข์ใจถึงต้องไปพึ่งยาเสพติด
จริง
คืออยากให้รายการนี้มันเป็นสื่อกลาง
ครับ
ที่จะเป็นแบบอย่างให้คนที่ดูรายการเนี่ยบางทีมันก็มีเยอะนะคะคนที่มีปัญหาแล้วเขาหาทางออกไม่ได้
จริงๆแล้วช่วงเวลานั้นผมต้องการพิสูจน์ตัวเองมากกว่าครับ
ว่า
เพราะว่าพี่ชายผมเขาก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันเป็นโรงเรียนมัธยมใช่ไหมแล้วพี่ชายผมก็เป็นคนคุมโรงเรียนในระดับม.ต้น
ค่ะ ค่ะ โจ๋เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
แล้วเราเป็นน้องชายเขา
ค่ะ
ก็เลยเกิดข้อเปรียบเทียบว่าเฮ้ยน้องชาย ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
ดูน้องชายอ้อนแอนอะไรเงี้ย
เออติ๋มมากเลยอะไรพกหนังสือมาโรงเรียนเป็นกระเป๋าเบ้อเริ่มเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นพี่โจ๋ทำไมน้องจะโจ๋ไม่ได้
ใช่ครับ
เราก็เลยพิสูจน์โดยความทำไม่ดีให้เท่าๆเขาอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ครับก็เริ่มเข้าสู่วงการเริ่มคบเพื่อนไม่ดี
ค่ะ
เริ่มดมกาวสูบบุหรี่
โอ้ค่ะตอนนั้นอายุเท่าไหร่12
แล้วก็
13
12ประมาณ 12ครับ
12 ค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่เสียใจไหมตอนนั้น
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่ทราบครับ
ลูกสองคนเป็นโจทั้งคู่เลยนะถ้าอย่างเงี้ยพ่อแม่ไม่ทราบพ่อแม่มีลูกกี่คนคะ
ใช่ ไม่ทราบ มีลูกทั้งหมด3คนครับ
แล้วอีกคนผู้หญิงผู้ชาย
พี่สาวคนโตครับ
แล้วพี่สาวคนโตเรียบร้อยไม่มีปัญหา
พี่สาวคนโตก็เขาเรียกว่าสละ การเรียนของตัวเองอ่ะเรียนแค่ป.6 แล้วก็ออกมาทำอาชีพส่งน้อง
ให้น้องสองคนเรียนเพื่อน้องสองคนจะได้ไปเรียนเป็นนักเลงเนี่ยนะ
ได้เรียน ใช่
โอ้สงสารพี่สาวจังเลยค่ะแล้วตอนนั้นเรา
ครับ
กับพี่เนี่ยใครรุนแรงกว่ากันใครทำผิดร้ายแรงกว่ากัน
พี่ชายผมเขาจะหนักไปทางนักเลงมากกว่า
เอาเป็นนักเลงแต่เขาไม่ติดยาเขาไม่เล่นยาแต่เรานี่เล่นยา
ใช่ครับในช่วงเวลานั้น ใช่
อืม
ของผมก็เริ่มเข้าสู่วงการยาด้วย
อืมค่ะค่ะแล้วถูกจับตอนอายุเท่าไหร่คะตอนนั้น
ครับ ถูกจับประมาณอายุ24
อ๋อเท่ากับตอนเด็กๆตั้งแต่ม.1 ม.2 มานี่ไม่เคยถูกจับเลย
ไม่เคยถูกจับเลย
แล้วแต่เรียนไม่จบแต่ไม่เคยถูกจับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเล่นยาแต่เราไม่ได้ขายหรือว่าขายแต่ไม่ถูกจับ
ขายด้วยแต่ไม่ถูกจับครับ
อ๋อค่ะแล้วมาจับตอนอายุ24ก็คือเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ครับ
ไม่ใช่เยาวชน
ช่วงนั้นประกาศทำสงครามกับยาเสพติดพอดี
เออแล้วเราก็ไม่ใช่เยาวชนที่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราทำผิดตอนที่อายุน้อยๆ
ครับ
เราจะขึ้นศาลเยาวชนก็ไปสถานพินิจไม่ต้องไปเรือนจำแต่ถ้าเราถูกจับตอนอายุ24เนี่ยคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ เข้าเรือนจำเลย
ผ่านเรือนจำเลยโอ้ค่ะแล้วตอนนั้นโดนจับด้วยข้อหาอะไรคะ
จำหน่ายยาเสพติดเลยครับ
โอ้เยอะไหมคะตอนนั้น
ก็ศาลตัดสินมา2 ปี 6 เดือน
อ๋อก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ครับ
แต่เขาล่อซื้อหรือไงหรือว่า
ล่อซื้อครับ
ค่ะแล้วไปอยู่2 ปี 6 เดือนออกมาเข็ดไหมคะ
ไม่เข็ดครับ จริงๆแล้วไปพอไปอยู่ในเรือนจำก็ ไปรู้จักกับคนแถวบ้าน
อืมที่เขาอยู่ในเรือนจำ
ก็ ใช่ครับก็เลยตั้งแก๊งตั้งก๊วนแล้วก็
ได้วิชาขึ้นมาใหญ่หมายความว่าได้เพิ่มวิชา
ใช่ครับ
วิทยายุทธในเรือนจำไอ้ที่มีสักเนี่ยในเรือนจำทั้งนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ ในเรือนจำหมดเลยครับ
รวมทั้งหลังตาอะไรด้วยแล้วไม่เจ็บเหรอคะ
เจ็บครับ
เออมีคนเคยบอกว่าเขาห้ามเอาอะไรเข้าไปในเรือนจำแต่ส่วนใหญ่เข้าไปในเรือนจำแล้วเขาสักเขาใช้อะไรสักคะ
ก็ส่วนมากก็หาพวกเศษลวดอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อแล้วก็นั่งจิ้มกัน
ใช่บางทีก็เข็มเย็บผ้า
แล้วเราไว้ใจได้ไงว่าคนนี้มันเก่งที่จะสักออกมาสวยอะหรือว่าไม่มีอะไรทำก็เอาเหอะ
ก็ส่วนมากจะเป็นอาจารย์อยู่แล้ว
อ๋อข้างในก็มีอาจารย์อยู่แล้วเสียตังค์ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่เสียครับ
เขาก็ทำให้ฟรีอีตา
เราก็อาศัยซักผ้าให้เขาอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเพราะอันนี้ก็คือเขาก็คือมีหน้าที่สักใครอยากสักบอกมาเลย
ใช่ครับ
แล้วลายนี้เราต้องบอกเขาหรือว่าเขาเลือกให้
ถ้าเกิดเราอยากได้ก็บอกได้ครับ
อ๋อค่ะแล้วก็นั่นคือรอบที่หนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็2 ปี 6 เดือนก็ออกมาพอออกมาแล้วมาทำอาชีพอะไร
ก็มาช่วยพี่สาวขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะ
อืม
แล้วก็กุ้ยช่าย
ค่ะ
แล้วก็น้ำแข็งใส
ซึ่งก็ดี
ใช่ครับ
เป็นอาชีพสุจริตแต่
ไปเจอเพื่อน
กลับไปใหม่
อีกแล้ว
ก็ไปเล่นยาเสพติดตอนนั้นที่ออกมาเนี่ยเราเลิกยาได้ยังคะ
ครับ เลิกได้ครับ
ตอนอยู่ในเรือนจำ2 ปี 6 เดือนได้เสพไหมคะ
เลิกยา ไม่เสพเลย
ไม่ได้เสพแต่พอออกมามาเจอเพื่อนขายก๋วยเตี๋ยวก็ไม่สนุกได้เงินน้อยขายยาดีกว่า
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วรอบหลังนี้ถูกจับไหมคะ
รอบหลังนี้ก็ยังไม่ถูกจับครับเข้าไปสู่วงการนักเลงที่ใหญ่ขึ้นก่อน
คือ
วงการวินรถตู้
อ๋อวินรถตู้ค่ะเราเป็นคนปล่อยวินเจ้าของวิน
ใช่ครับ ใช่ เป็นคนปล่อย
เป็นคนปล่อยวิน
ครับเขาเรียกนายท่า
แล้วเรา แล้วอันนี้ก็คือต้องคุมลูกน้องเด็กรถเด็กอะไรเต็มไปหมด
ก็ ประมาณนั้นครับ
แล้วทีนี้ตรงนี้เราเป็นนักเลง
ใช่แล้วช่วงนั้นเวลาที่เริ่มก่อตั้งวินใหม่ๆมันจะมีวินอื่นมาแบบ แย่งคิวกันอะไรเงี้ยทับทางใช่ครับ
ทับทาง ทับทางเราต้องนั่นเราจะจัดการกับพวกนี้ยังไงคะ
ส่วนมากเราจะคุยก่อน
แล้วถ้าไม่รู้เรื่องยังมาอีก
เราก็เล่นเป็นรายคัน
ทำยังไงคะเล่นยังไง
คันไหนที่
มาทับทางเรามาแย่งลูกค้าเราแย่งผู้โดยสารเราทำไงคะ
เราคุยไปแล้วใช่มาทับทางใช่ เราก็ตามไป
ตืบ
ใช่ครับตามไปส่วนมากก็จะเล่นตอนเขาเลิกวิน
ไปคนเดียวหรือไปมีพวกลูกน้องไปด้วย
ก็จะมีคนไปด้วยครับส่วนมากจะเป็นคนขับรถ
อ๋อแล้วไม่ถูกจับ
ไม่ฮะ
เป็นอย่างนั้นอยู่กี่ปีคะ คุม
หลาย
วินรถตู้อยู่
ก็ได้สักระยะหนึ่งครับ
ค่ะ
ได้สักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้เสร็จปุ๊บก็กลับมาเป็นพ่อค้ายาอีกเหมือนเดิม
อ้าวทำไมคะตอนนั้นทำวินก็ยังไม่ได้ยุ่งกับยาหรือว่าไปควบคู่
ยังครับพอทำวินแล้วยังไม่ยุ่งกับยาพอทำได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มมีคนมาถาม
อือฮึ อือฮึ
ว่าเออพี่พอจะหาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยหาได้
ใช่ครับ
คราวนี้ถูกจับอีกไหมคะ
ถูกจับ
รอบนี้ตอนอายุเท่าไหร่
อืมจำไม่ได้แน่ชัดครับ
กี่ปีจากออกมารอบแรกถูกจับอายุ24 2 ปี 6 เดือนเซซะว่าออกมาประมาณ27 27แล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวแคะมาทำรถตู้
ครับ
แล้วก็มาเล่นยาถูกอีก
ตอนนั้นช่วงเวลาจะห่างกันประมาณ เกือบ2 ปีได้มั้งครับ
ก็ประมาณ29 30ไปใหม่รอบนี้โดนกี่ปีฮะรอบสอง
ใช่ครับ รอบสองนี่ก็จะโดนอีก3 ปีใช่ครับ
3 ปีอยู่ครบ 3 ปี
3 ปี
แล้วทีนี้ออกมา
แล้วก็ออกมาได้15 วันมั่ง1 เดือนมั่ง6 เดือนมั่งก็จะไล่เข้าไปอย่างนี้เรื่อย
หมายความว่าเวียนเข้าออกอย่างนี้เลยเหรอคะเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเรามีอาชีพทางนี้เขาก็ตามเรานี่แหละก็จับได้ทุกครั้ง15
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
วันเข้าไปทีเดือนเข้าไปทีอย่างเงี้ยคะ
ใช่ครับ
สรุปเข้าออกกี่รอบเนี่ย
6 รอบครับ
6 รอบทำไมถึงเข็ดทำไมถึงเลิกได้ทำไมถึงได้รับรางวัลประชาบดีตรงนี้มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิต
คือด้วย การใช้ชีวิตที่ผิดพลาดมากๆแล้วผมก็
ค่ะ ครั้งสุดท้ายที่ทำให้เราหักมุมได้เนี่ยคืออะไรฮะเพราะว่าการจะได้รับรางวัลประชาบดีไม่ธรรมดา6 รอบรอบที่6เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเราถึง
ครับ
หักเลยอ่ะ
รอบสุดท้ายนี่ก็คือว่าไม่มีที่ไหนเอาผมแล้ว
หมายถึงที่บ้านครอบครัวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครอบครัวก็พี่สาวเสียพ่อเสียแม่เสียพี่ชายย้ายบ้านหนี
แล้วพี่ชายก็ไม่เกเรเกเรแค่ตอนเรียนแต่ตอนหลังเขาก็ไม่ได้เกเรเหรอ
พี่ชายก็อยู่กับครอบครัวครับแต่ว่าพอครอบครัวเขาดีกับเราอ่ะ
อ๋อค่ะ อืม
เราก็ไปทำลายครอบครัวเขา
อืมอืม
เขาฝากเงินไปซื้อของเราก็เอาไปซื้อยาอย่างเงี้ย
โถ
ครับ
แล้วพ่อพี่สาวเสียเพราะอะไรคะตายเพราะอะไร
พี่สาวเสียเพราะว่าโดนไฟดูดครับ
โถเนี่ยแล้วเราไม่ได้ตอบแทนบุญคุณเขาเลยนะมีความรู้สึกแย่ไหมเขาส่งเราเรียนตอนเราออกจากคุกเขาก็ยังให้เราไปช่วยขายก๋วยเตี๋ยวดูแลเขาเสียสละให้เราเยอะเลยนะแล้วก็ถูกไฟดูดแล้วคุณพ่อคุณแม่เสียจากอะไรคะ
ใช่ครับ แย่ คุณพ่อเป็น มะเร็งตับลามขึ้นสมองครับ
อืม อืมแล้ว
แล้วก็คุณแม่เป็นไตวาย
แม่ ตอนนั้นน่ะที่เราสูญเสียหมดทุกคนน่ะแล้วพี่ชายก็ย้ายบ้านหนีเนี่ยเรารู้สึกแย่ไหมเรารู้สึกต้องกลับมาดูตัวเองไหมว่าเฮ้ยเราไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าทุกคนไม่ดีหนีเราไปหมดเนี่ย
ไม่ครับ
ตอนนั้นคิดได้เริ่มคิดได้
ที่คิดได้ก็คือว่าคิดว่าเราจะไปอยู่ไหนเราจะทำอะไรต่อ
อืมอืม
คือตอนนั้นวางแผนไว้2อย่างก็คือออกไปค้ายาต่อกับอยู่ในคุกต่อ
อาค่ะแล้วเราเลือกอันไหนคะ
ก็ตอนแรกเลือกจะไปค้ายาต่อแต่พอดีช่วงเวลานั้นได้เข้าอบรมก่อนปล่อย
อืม
กับมูลนิธิบ้านพระพร
อืมอืม
ครับผมและทางมูลนิธิบ้านพระพรก็ได้เข้าไป ปรับเปลี่ยนทัศนคติการมองโลกการใช้ชีวิตการให้กำลังใจตัวเองครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามีความหวัง
อ้าวแล้วไอ้5รอบก่อนหน้าไม่ได้เจอบ้านพระพรเพิ่งมาเจอรอบสุดท้ายใช่ไหม
ไม่เคยเจอ ใช่ครับ
รายการเนี้ยค่ะมีคนที่ต้องโทษผู้ต้องขังที่ออกมาแล้วมาทำงานอยู่บ้านพระพรแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนศาสนาเนี่ยหลายคนแล้วที่มาพูดคุยในรายการเพราะฉะนั้นคุณอเนกนี่ก็เป็นหนึ่งในที่เปลี่ยนผ่านชีวิตจากบ้านพระพรแล้วในวันนี้จากวันนั้นกี่ปีมาแล้วคะที่ออกมารอบสุดท้ายที่บ้านพระพรเข้าไปอบรมเราใช่ไหมค่ะแล้วพอออกมาแล้วเราก็อยู่กับเขาเลยใช่ไหมหรือ
ครับ ใช่ครับตั้งแต่25พฤษภาปี62
อืมเพิ่งออกรอบสุดท้ายนี่ปี62เองเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ยยาวนานเหมือนกันปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
42ครับ
42เท่ากับเราเวียนว่ายเข้าออกนี่20ปีเกือบ 20 ปี
ครับเกือบ 20
เพราะว่าเราเข้าตั้งแต่24วันนี้เรา42เราเวียนเข้าออกนี่เกือบ20ปี
ครับ
จนกระทั่งมูลนิธิบ้านพระพรได้เข้าไปอบรมไปชี้ทางแล้วเราเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์เลยไหมคะ
ครับ ก็ตอนแรกยังไม่เปลี่ยนครับ
ค่ะ
ก็แค่คอยเรียนรู้คอยศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
จนพอมาเจอความจริงว่ามันคือเรื่องจริงอะไรเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยน
แล้วทุกวันนี้ยังทำงานอยู่บ้านพระพร
ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิบ้านพรด้วยครับ
แล้วคอยไปเป็นวิทยากรไหมเราคือจะ take turn ไหมว่าเราก็กลับไปบรรยายให้น้องๆในผู้ต้องขังที่
ครับ
เหมือนอย่างที่เราเคยได้รับไหมเราได้ไปเป็นวิทยากร
ตอนนี้ทางมูลนิธิบ้านพรก็มอบหมายให้ผมเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานของมูลนิธิแล้วก็คอยเข้า อบรมก่อนปล่อยให้กับผู้พ้นโทษก่อนพ้นโทษ
เพราะว่าเราก็จะยกตัวอย่างตัวเองแล้วก็ประสบการณ์ตัวเองให้น้องๆเขาฟัง
ใช่ครับ
เราเวลาเราไปพูดอย่างเงี้ยค่ะมีคนที่ เปลี่ยนได้แบบเราเนี่ยหลายคนไหมคะ เราทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วคะ
เริ่มเข้าเรือนจำจริงๆจังก็ประมาณ2ปีครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเริ่มหนักๆเลยก็คือช่วงปลายปีมาจนถึงตอนนี้
แล้วก็มีคนที่เปลี่ยน
ก็มีครับเพราะว่าน้องๆก็บอกว่าพี่ยังเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย
เหมือนอย่างเรา พี่ยังเปลี่ยนได้
ใช่
จริงๆพี่เนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะเพราะว่าโอ้โหมันเกือบ20ปีนี่
ใช่ครับ
มันยากแล้วนะมันเหมือนไม้แก่มากแล้วแต่เปลี่ยนได้นี่ถือว่าเป็นบุญ
ครับ
แสดงว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีพื้นฐานบุญอยู่บ้าง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีบุญเลยเนี่ยมันก็จะไม่เห็นทางสว่างนะก็จะทำซ้ำซ้ำเดิมใช่ไหม
ครับ
แล้วมีครอบครัวไหมคะตอนนี้
ตอนนี้แต่งงานแล้วครับ
มีลูกไหมคะ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีกลัวไหมว่าลูกจะเป็นอย่างเรา
ไม่กลัวครับ
เพราะว่าเราคิดว่าเราจะปลูกฝัง
ใช่ครับเพราะผมมีประสบการณ์มาเยอะแล้ว
แล้วอยู่ที่บ้านพระพรนี่เขาให้เป็นเงินเดือนหรือไงคะทำงานเป็นเงินเดือน
จริงๆแล้วอีกตำแหน่งหนึ่งของผมที่มีก็คือหัวหน้าโครงการจิ้งหรีด
อืม
ฮีโร่ครับ
ค่ะ
ก็เลี้ยงจิ้งหรีดอยู่ในมูลนิธิบ้านพร แล้วเราก็เอาจิ้งหรีดที่เราเลี้ยงเนี่ยแหละมาแปรรูปเป็นน้ำพริกขายแล้วก็ส่งจิ้งหรีด
อา อืม น้ำพริกจิ้งหรีดเหรอคะโอ้แล้วทำเองใครเป็นคนคิดสูตรโอ๊ยตายไม่เคยได้ยินน้ำพริกจิ้งหรีด
ใช่ครับ ก็จริงๆตอนนั้นตอนที่เลี้ยงจิ้งหรีดอ่ะ <coughs> แล้วจิ้งหรีดมันเหลือ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะไม่อยากให้สูญเสียผลผลิตตรงนี้
อืม อืมเพราะเลี้ยงมาก็นั่นใช่ไหมคือเราส่งจิ้งหรีดเขาซื้อไปกัดกันเหรอคะ
ใช่ครับ ซื้อไปทานครับส่วนมากเขาจะซื้อไปทอดทานกัน
อ๋อจิ้งหรีดนี่เขาทอดทาน
ใช่ครับ
แล้วพอมันเหลือเยอะๆขายไม่หมดเราเอามาทำน้ำพริกเหรอคะ
ใช่ ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าทำน้ำพริกได้
อืม
พอดีผมเปิดไปเจอใน Facebook
อืม
คุณลุงท่านหนึ่ง
ค่ะ
กับภรรยาท่านกำลังทำแล้วเขาก็บอกสูตรน้ำพริกอะไรเงี้ยทำแบบนี้ทำแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม เราก็ทำตาม
ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาทำขาย
อือๆๆ
ผมก็เลยติดต่อไปทางเมสเสจไปขอสูตรคุณลุง
อืม
เขาก็ให้เขาบอกเอาสิลูกจะได้ไปทำกินกันผมบอกผมไม่ทำกินครับผมจะไปทำขาย
อืม อืม
เขาเลยบอกดีมากเลยคนจะได้หันมากินจิ้งหรีดเยอะๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ค่อยๆเริ่ม
อืม แล้วตอนนี้ขายส่งที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ที่ขายอยู่ก็มีใน TikTok แล้วก็มีในเพจของน้ำพริกบ้านฉัน
อืม เป็นน้ำพริกไงคะคล้ายๆน้ำพริกตาแดงอย่างงี้เหรอคะหรือไง
เป็นน้ำพริกที่ใช้ส่วนผสมหลักคือตัวจิ้งหรีดเลยครับ
อ๋ออ๋อ แล้วก็ขายดี
ขายดีครับ
ชื่อโครงการอะไรนะจิ้งหรีดเลยนะ
จิ้งหรีดฮีโร่
จิ้งหรีดฮีโร่อืมดีจังเลยแล้วว่ารายได้อันนี้ก็คือเราต้องมาแบ่งในบ้านพระพรหรือเฉพาะเรากับครอบครัว
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วเรามีทีมงานครับ
อืม
มีทีมงานก็เป็นผู้พ้นโทษเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ผมก็คอยแนะนำเขาแล้วคอยสอนวิธีการเลี้ยงให้เขา
นอกจากมาทำน้ำพริกจิ้งหรีดแล้วอะในโครงการของกลุ่มที่ผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยค่ะเรารวมตัวทำอะไรกันบ้างทำงานอะไรกันบ้างหรือว่าทำผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างนอกจากน้ำพริกจิ้งหรีด
ของที่มูลนิธิใช่ไหมครับ
ใช่ๆ
ก็มีตอนนี้ที่เป็นที่โด่งดังเลยก็คือเบเกอรี
อืม่
บ้านฉัน
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีชาไข่มุกเป็นชาไข่มุกบ้านฉันแล้วก็
อืม
coffee บ้านฉันนะครับช่างตัดผม
แล้วไปส่งที่ไหนคะ
ส่วนใหญ่เราจะเน้นขายตามตลาดทั่วไป
เบเกอรี อืม
ตอนนี้เบเกอรี่ก็กำลังที่จะเปิดร้านที่อนุสาวรีย์
อืมค่ะ
ครับผม
แล้วมูลนิธิบ้านพ่อนี่จะได้รับเงินสนับสนุนจากสภาคริสตจักรหรือไงคะหรือไง
ก็ส่วนใหญ่เป็นเงินบริจาคทั่วไป
อ๋อเป็นเงินบริจาคทั่วไปค่ะ
ใช่ครับ
แล้วแฟนเนี่ยก็คือมาเจอกันที่บ้านพระพรนี่เหรอคะ
ใช่ครับแฟนเป็นสมาชิกของคริสตจักร
อืมค่ะ
ก็เจอกันวันนมัสการพระเจ้า
อ๋อดีจังแล้วก็แต่งงานแล้ว
ครับ
มีชีวิตใหม่
ครับ
แล้วมองย้อนกลับไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่ดูรายการหรือน้องๆวัยรุ่นที่กำลังเดินหลงผิดหรือว่ากำลัง เลือกทางที่เชื่อเพื่อนหรือไม่มีความสุขที่บ้านเนี่ยจะบอกเขายังไงเพราะว่าเราต้องผ่านความคิดเป็นกระบวนการเป็นช่วงวัย อยากจะบอกน้องๆเขายังไง
จริงๆแล้วการเลือกตัดสินใจการใช้ชีวิตเป็นของเราก็จริงครับแต่เราต้องดูด้วยอย่างของผมนะผมเลือกใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเลย
อืม
แต่สิ่งที่ได้มา
ไม่ใช่ทุกคนกดดันไม่ใช่ที่บ้านกดดันเลยอา
ไม่ใช่เลยใช่แต่สิ่งที่มันได้มามันไม่ใช่แค่ความสุขของตัวเราแต่มันคือความทุกข์ของคนในครอบครัว
อืม
ฉะนั้นถ้าวันนี้ใครที่ยังมีครอบครัวอยู่ผมอยากให้ยึดถือสถาบันครอบครัวเป็นหลัก มันอาจจะมีบ้างที่พ่อแม่เขาดุเราบ่นเราแต่นั่นเป็นเพราะว่าเขาหวังดีกับเราจริงๆและการใช้ชีวิตที่การอยู่ในวงการนักเลงด้วยยาเสพติดด้วยผมบอกได้เลยว่า มันเป็นเวลาที่เราใช้ไปโดยสูญเปล่าจริงๆเพราะว่าวงการนี้นอกจากเพื่อนแล้วนอกจากสิ่งที่เราได้แล้วมันคือมายาทั้งนั้น
อืม อืมไม่มีความจริงใจ
ไม่มีเลย
คบกันด้วย
เงินใช่ครับ
ศักดิ์ศรีล้วนๆ <laughs> ด้วยเงิน
ด้วยเงินด้วยยาเสพติดด้วยศักดิ์ศรีด้วยอำนาจ
อืม ค่ะ
ไม่มีความจริงใจให้กันเลย
เวลาที่เราไปมีเรื่องหรือไปชกต่อยหรือไปตีกับใครเนี่ยค่ะเราบาดเจ็บกลับมาไหมหรือว่าไม่เรา โจ๋เราเก๋าเวลาคืออยากรู้หัวใจของคนที่ไปตีกับคนเนี่ยมันยังไงมันต้องได้แผลมันจะต้องเจ็บตัวการจะเป็นนักเลงเนี่ยมันไม่มีทางหรอกว่าจะไปทำเขาฝ่ายเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไม่เจ็บเหรอคะเวลาโดนตีโดนนั่นกลับมาอะไรอย่างเงี้ยโดนตืบด้วยเขามั่งเรามั่งคนละตุ๊บละตับอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วผมเป็นคนตัวเล็กใช่ไหมฮะรูปค่อนข้างรูปร่างผอมเล็ก
นั่นน่ะสิ ใช่ใช่
ผมอาศัยความไว
หุ่นนี้เมื่อกี้เห็นตอนแรกก่อนเข้ารายการเอ๊ะน่าจะเป็นนายแบบหรือเป็นดีเจมากกว่าเธอบอกว่าเป็นนักเลงคุมคิวรถตู้อย่างเงี้ยขายยาอย่างเงี้ย นั่นน่ะเวลาเราเป็นคนตัวเล็กแล้วเราก็ไปเป็นนักเลงสู้กับเขาไหวเหรอคะ
อาศัยเปิดก่อนฮะ
อืม
วงการนักเลงจะชอบใช้คำนี้เปิดก่อนได้เปรียบ
แล้วเราวิ่งหนีเหรอคะวิ่งเร็วเหรอ
ไม่ครับเราก็
เขาต้องมีสวนอยู่แล้วไม่มีใครเขายืนให้เราตุ๊บคนเดียวหรอกใช่ไหม
มันมีวิธีที่จะทำให้จบได้ภายใน 2-3 ทีครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เราเรียนหมัดมวยมาด้วยเหรอคะหรือไง
ไม่ครับก็วง
การเป็นนักเรียนนี่ต้องเรียนแต่เป็นนักเลงนี่ต้องเรียนนะคะเรียนที่จะมาเป็นคนที่มีสมรรถภาพในการที่จะเป็นนักเลงอย่างเงี้ย
ก็เข้าเรือนจำครั้งแรกครับก็ไปเจอพวกรุ่นพี่ที่เขาเป็นขาใหญ่ในเรือนจำนั่นแหละเขาสอนให้
เขาสอนให้ สอนหมัดมวยสอนวิธีทุกอย่างอะ
สอนวิธีการเอาคนลงครับ
อ๋อเยี่ยมเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเราจะเดินไปทำให้ใครสลบต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกอาวุธมากกว่า
แล้วพี่คนนั้นเขาได้ออกมาจากเรือนจำยังคะ
เขาตายในเรือนจำฮะ
นานนะ โดยคนอื่นในที่นั่น
ใช่ครับ
ซัดกันตุ๊บตับอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือผู้ต้องขัง
ผู้ต้องขังตีกันเอง
ด้วยกันเองตีกันเองเขาก็ตายในเรือนจำโชคดีที่เราไม่ได้ตายในเรือนจำ
ใช่ครับ ครับ
เราจึงมามีชีวิตใหม่ดีมากๆเลยที่มูลนิธิบ้านพระพรได้ไปทำกิจกรรมอย่างนี้ปัจจุบันเนี่ยเขา ไปในเรือนจำเนี่ยบ่อยแค่ไหนคะมูลนิธิบ้านพระพรเนี่ยไปอบรมไปให้โอกาสไป จัดกิจกรรมกับน้องๆในเรือนจำเนี่ยบ่อยแค่ไหนเพราะตอนนี้เราเป็นเจ้าหน้าที่เราต้องรู้แล้วล่ะ
คือไปทุกวันเลย
ทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ครับไปทุกวันเลยส่วนใหญ่แล้วก็เราจะแบ่งเป็น2ทีมใช่ไหมครับก็จะมีอาจารย์อิทธิพลสายญาติ
อืม
เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับพันธกิจเรือนจำ
อืมๆๆ
แล้วก็อาจารย์เจริญชัยคล้ายเมฆ
ทั้งสองท่านนี้เคยผ่านเรือนจำมาแล้วทั้งคู่ไหม
ที่ อาจารย์เจริญชัยนี่จะอยู่สถานพินิจ
อิทธิชัย อ๋อ
อาจารย์บิวใช่ไหมครับอาจารย์อิทธิพลเนี่ยจะ
ค่ะ
ผ่านเรือนจำมา
มาก่อน
ใช่ครับ
แล้วมาเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ทั้งสองคนนี้ก็คือจะเข้าไปเป็นวิทยากรไปทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะสถานพินิจด้วย
แต่ว่าจะ เปลี่ยนกลุ่มไปเรื่อยๆเพราะในเรือนจำมันมีหลาย
ใช่ครับ แล้วตัวของผมเองก็ได้รับมอบหมายให้เฉพาะของกลุ่มก่อนปล่อยโดยเฉพาะ
ของก่อนปล่อยนี่ก็คือใกล้จะพ้นโทษแล้ว
ใช่ครับ
ก็จะเลือกทางแบบไหน
ใช่ครับ
แล้วที่เราไปอบรมมีไหมคะว่าเราก็คุยแล้วก่อนปล่อยสารพัดแล้วมันก็กลับไปอีกมีไหมคะ
มีครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ที่ผมสอบถามมาทั้งหมดเจอ1คนครับ
อ๋อก็โอเคยังถือว่าน้อยแปลว่าสิ่งที่เขาฟังเรามีประโยชน์
ครับ เพราะส่วนใหญ่ที่ผมเข้าไปผมเอาชีวิตความจริงอะ
อืม
เอาความจริงที่เขาจะต้องรับรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตกับสังคมภายนอกไปให้เขารับรู้มากกว่า
ค่ะ ทั้งค้ายาเสพยาเป็นนักเลงเนี่ยแผลใหญ่ๆที่เราโดนหนักๆอะ ระดับไหนแบบเกือบปางตายโดนแทงโดนสวนหรือว่าไม่เคยโดนอะไรเลย
อืมไม่เคยโดนอะไรเลยครับ
โอ้ถือว่าเก่งเลยนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยแบบโอ้โหเขาเรียกอะไรนะนักเลงต้องแผลเต็มตัว
นะ
ต้องผ่านมาแล้วแบบฝึกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยโดนเลยมันก็เลยทำให้เราไม่เข็ดเพราะถ้าเราโดนหนักๆเราอาจจะเข็ดตั้งแต่ครั้งแรกๆนี่เราก็เลยไม่เข็ดเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีจุดสลบ
ไม่เคยโดน
จัดการได้ไม่เคยโดนเลยมีคนพูดไหมว่าเราเป็นเพชฌฆาตหน้าหยกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ครับ
ไม่ใช่ไหมถ้าดูหน้าตายิ้มแย้มมากหน้าตาแบบไม่คิดเลยถ้าไม่บอกเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าผ่านชีวิตไปอย่างโชคโชนแต่ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ
ไม่
เท่ากับว่าพื้นฐานจิตใจเราแล้วเราต้องเป็นคนดีมาก่อนเพียงแต่เราปล่อยให้เพื่อนกับ ไอ้ความอะไรเนี่ยมัน ชักนำตัวเราไปใช่ไหมอำนาจจิตของเราเองนั่นแหละ
อยากเป็นที่การอยาก
เป็นยอมรับ
เป็นที่ใช่
ที่ยอมรับ
อยากเป็นที่ยอมรับมากกว่า
แล้วตกลงใครยอมรับ อยากเป็นที่ยอมรับให้ใครยอมรับเนี่ยแต่คำถามเนี่ย
คือผมอยากให้คนรอบตัวยอมรับผมเหมือนยอมรับพี่ชายผม
รอบตัวก็คือครอบครัวพ่อแม่พี่สาวเงี้ยเหรอคะหรือไม่ใช่
ไม่ครับพวกเพื่อน
อ๋อพวกเพื่อนแล้วตกลงเพื่อนพวกนั้นยอมรับมากกว่าพี่ชายสิเพราะพี่ชายไม่เก่งแล้วละพี่ชายไม่เก่งละถ้าเทียบกันนะพี่ชายได้ติดคุกไหมคะ
พวกเพื่อน ใช่ครับ ใช่ พี่ชายไม่เคยครับ
เพราะฉะนั้นเราเก่งกว่า
ครับ
ประกาศนียบัตรเราเยอะกว่าเจ๋งเลยอยากให้ทุกคนยอมรับเป็นเพราะว่าเรารู้สึกมีปมด้อยว่าพี่ชายเหนือกว่าเราอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อแล้วพี่ชายเรียนหนังสือเก่งไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ พี่ชายก็เรียนได้ในระดับหนึ่งครับ
แล้วพี่ชายเรียนจบถึงชั้นอะไร
มัธยมต้นครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้เรากลับมาเรียนต่อป่ะ
เรียนครับกำลังเรียนกศนมปลายอยู่ครับ
กศน. อ๋อค่ะ คิดมีโครงการคิดจะวางแผนจะมีลูกไหมคะตอนนี้มีครอบครัวแล้วมีภรรยาคิดจะมีลูกไหมคะ
คิดครับ
แล้ว เราต้องสวดมนต์ภาวนาหรือเราต้องเตรียมแผนการในการสอนลูกยังไงถึงจะทำให้ลูกปลอดจากมลพิษเพราะว่า เด็กเนี่ยเราเลี้ยงมาดีแน่นอนพ่อแม่เราก็เลี้ยงเรามาดี แต่ว่ามันอาจจะด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยเพื่อนตรงนี้เรามีแนวคิดยังไงที่จะถ้าเรามีลูกเราต้องวางแผนยังไงให้ลูกเราเนี่ยปลอดภัยจาก
อืม
สิ่งแวดล้อมแล้วก็เพื่อนที่จะชักชวน
ต้องบอกงี้ครับเนื่องจากว่าผมเป็นคริสเตียนใช่ไหมครับ
อือฮึอืม
แล้วคริสเตียนมีความเชื่อในพระเจ้าฉะนั้นลูกของผมผมวางใจในพระเจ้า
อืม
ผมอธิษฐานและผมจะมอบชีวิตของเขาไปให้กับพระเจ้า
อืม
และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเขาจะต้องรู้หลักมโนธรรม ให้ได้
ก็คือเราต้องสอน
เพราะว่ามโนธรรมใช่ครับมโนธรรมเหล่านี้ สอนตัวผมเองสอนใจผมเองด้วยก็เลยยับยั้งได้ชั่งใจได้
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าชีวิตของเขามีมโนธรรมของพระเจ้า
อืม
ชีวิตเขาไม่มีทางเป็นอย่างผมแน่นอน
หันมานับถือศาสนาคริสต์นี่กี่ปีแล้วคะ
ก็ ตั้งแต่ออกจากเรือนจำมาครับ
ออกจากเรือนจำมาปี 62 ก็เท่ากับ3ปีก็ถือว่าเคร่งพอสมควรถึงจะเข้าถึงใน
62 ครับ
พระคริสต์ได้ใช่ไหมคะก็ถือว่าเคร่งแล้วแฟนก็ภรรยาก็นับถือคริสต์ด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ภรรยาก็เป็นคริสเตียนเหมือนกัน
นะ อยากให้บอกอะไรกับท่านผู้ชม ที่ดูรายการเราอยู่มีแฟนรายการของเราเนี่ยแฟนจาก YouTube เยอะมากเลยแล้วก็แฟนในประเทศต่างประเทศอยากบอกอะไรกับเขาในฐานะที่วันนี้เราได้รางวัลประชาบดีซึ่งเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่นะคะจะได้รับ ประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่จะเป็นกำลังใจเป็นแรงส่งให้เราเนี่ย มีความภูมิใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราผ่านมาเนี่ยยิ่งกว่าได้ปริญญาตั้งหลายใบอีกนะคะการเข้าออก6ครั้ง
6 ครั้ง
6ครั้งบอกอะไรกับท่านผู้ชมเชิญค่ะ พูดเลยถ้าตรงนี้จะเป็นรายการที่เป็นสื่อกลางที่ดีค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็จริงๆแล้วพวกผมนะที่เป็นอดีตผู้ต้องขังเราอยากกลับตัวหมดจริงๆแต่เนื่องจากว่าสภาวะแวดล้อมแล้วก็สภาวะทางด้านจิตใจของเราเราไม่สามารถที่จะ ยืนหยัดได้นะครับฉะนั้นครอบครัวก็เป็นส่วนสำคัญก็อยากให้ครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ สำหรับวันนี้เองตัวผมที่ได้รับรางวัลราชาบดีก็ต้องขอขอบคุณพระเจ้าครับจริงๆที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็การทำตัวที่มันมีประโยชน์ต่อสังคมมันทำให้ชีวิตผมรู้สึกว่ามีคุณค่ามากขึ้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตัวผมแล้วก็ทางมูลนิธิบ้านพระพรด้วยครับ
อยากจะให้แนวคิด การที่จะตั้งรับหรือการที่จะต่อสู้กับวันเวลาที่ตอนที่เรากำลังจะ เห็นผิดเป็นชอบตอนที่เราจะหลงผิดหรือกระทำผิดเนี่ย ถ้าตอนนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้สิ่งใดที่จะเป็นตัวกั้นหรือตัวสกัดได้ลองคิดดูว่าอยากบอกคือตรงนั้นเป็นจุดพีคที่สุดเลยนะเพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของคนเลยตอนที่เราจะทำผิดหรือกำลังจะหลงผิดหรือกำลังเพื่อนจะชวนเนี่ยเราจะใช้อะไรเป็นตัวสกัดกั้นในตอนนั้นได้
ครับ โอ้ ถ้าพูดถึงการใช้อะไรเป็นตัวสกัดกั้นอารมณ์ของเรานะครับตอนนั้นก็ต้องคิดถึงว่าเรามีใครอยู่บ้าง
อืม อืม
และสิ่งที่เราทำมาให้นึกถึงผลเสียมากกว่าอย่าใช้อารมณ์ของตัวเองครับ
ทีนี้ถ้ามีใครอยู่บ้างแต่ถ้าบางคนบอกไม่มีใครเพราะบางคนเด็กปัจจุบันเนี่ยมาจากครอบครัวแตกแยกพ่อไปทางแม่ไปทางนึงพ่อแม่ด่ากันพ่อแม่เลิกกันกลับเข้าบ้านก็ไม่เจอใครเพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะคิดถึงใครไงเพราะเขาไม่มีใครตรงนี้ค่ะอย่างของคุณอเนกเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่มีพี่สาว มีพี่ชายแต่ว่าบางคนไม่มีใครเลยกลับเข้าบ้านก็ เขาไม่มีใครที่เขาคิดว่าเขาจะต้องรักใครหรือจะต้องอยู่เพื่อใครตรงนี้มันสำคัญมันเป็นจุดที่ผลักดันเด็กให้ไปในทางที่ผิดเยอะมากเลย ตรงนี้ถ้าเกิดมองย้อนไปคุณอเนกอยากบอกอะไร
ถ้าเกิดมองย้อนไปสำหรับคนที่ไม่มีใครเลยนะครับให้มองถึงตัวเองครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าตัวผมเองนะเข้าออกเรือนจำก็6ครั้งและแต่ละครั้งที่เข้าออกเรือนจำก็ไม่เหลือใครเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ
เมื่อออกมาแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลือใครเลย
ค่ะค่ะ
ก็อยากให้มองถึงชีวิตของตัวเองว่าข้างหน้าเราจะใช้ชีวิตยังไง
ค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันพยายามเฟ้นหาคำตอบนะคะจริงๆดิฉันน่ะก็ผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวเคยเป็นผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวเคยตัดสินเด็กทั้ง ได้เข้าไปอยู่ตัวเองก็เข้าไปเป็นวิทยากรไปดูแลเด็กตามเขาเรียกพฤติกรรมในสถานพินิจในเรือนจำเพราะฉะนั้นคำตอบคุณอเนกถูกต้องที่สุดเลย สุดท้ายไม่ใช่ว่าเวลาที่คิดแล้วทำ ถ้าคิดว่าจะทำเพื่อใครให้คิดถึงคนที่เรารักแล้วอยากทำแต่บางคนมันไม่มีคนนั้นอยู่เลยไม่มีใครที่เรารักหรือไม่มีใครที่รักเราหรือไม่รู้จะทำเพื่อใครต้องทำเพื่อตัวเองคิดยังไงก็ได้ให้ตัวเองนั้น มีอนาคตที่ดีอย่าให้ตัวเองต้องเสื่อมเสียอย่าให้ตัวเองต้องลำบากนะคะการติดคุกก็ไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะคุณอเนกผ่านมาแล้ว6รอบตั้งแต่อายุ24จนถึงอายุ42แล้วถ้าย้อนหลังไปออกมาตอน63ก็3ปีเพราะฉะนั้นการเข้าออก เรือนจำไม่ใช่เรื่องสนุกแล้วก็จะถูก คนในครอบครัวตัดขาดเราไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ไม่เหลือใครอยู่ดีต้องขอชื่นชมนะคะแล้วขอเป็นกำลังใจให้พระเจ้าให้ชีวิตใหม่แล้วก็ให้ครอบครัวดีๆขอให้คุณอเนกเป็นไอดอลให้กับเด็กที่กระทำผิดได้มีชีวิตใหม่จริงๆ
ครับ
ขอบคุณที่มี มูลนิธิบ้านพระพรนะคะเป็นกำลังใจให้ ท่านผู้ชมคะต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมจริงๆเลยค่ะรายการนี้มีอะไรหลายอย่างที่คนทั่วไปไม่พูดกันคนก็จะไม่พูดในบางสิ่งแต่จริงๆแล้วถ้าเราพูดกันด้วยความจริงความจริงนั้นอาจจะเป็นบทเรียนความจริงนั้นอาจจะเป็นข้อที่สอนใจ ใครไม่มีใครทุกคนที่เกิดมาแล้วอยากจะเป็นคนไม่ดีไม่มีใครอยากทำผิดไม่มีใครอยากติดคุกแต่ถ้าผิดพลาดไปแล้วจะมีใครล่ะคะที่จะคอยเตือนหรือเป็นแบบอย่างให้มูลนิธิบ้านพระพรและคุณอเนกได้รับโอกาสนั้นนะคะวันนี้ขอบคุณจริงๆพบกันใหม่คราวหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ